Often much that the last day is a uh, ceremony awards to the star the time, suitable time for the baby sea turtle released into the sea.
In the Baba bread or local or old bread of the Chinese script in Phang Nga. And you can see uh, the the billboard the Thai Thai name that swim, swim in Thai language, but the
เอาว่ายน้ำเร็วว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำ
You can see sea turtle.
น้องๆนี่ ไม่ธรรมดานะระดับเราทำไม่ได้นะ
From the many public sector and private sector that they uh,
นะครับ เอ็ม ซี ของเราคุณหญิงนะครับเรียนเชิญนะครับภาคภาษาอังกฤษนะครับสวัสดี
Governor Mister Ekarat Lisen and his spouse stay here and congratulations to the anyone you want. Anyone you want. If you would like to be part of the uh, adopted pet.
ไม่เจ็บเลยครับ
ขอให้มีความสุขในท้องทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาลขอให้มีความสุขในท้องทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ
เอาหลบมันหน่อยครับ ด้านหน้าเต่าหลบหน่อยครับ
ลงเองน้องก็ลงเองน้องก็ลงเอง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เจอน้ำแล้วเจอน้ำแล้วเจอน้ำแล้ว
ชอบเลยนะ
ท่านเสริมพงศ์สถิติสุขสจอำเภอเมืองนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับก็ถือว่า ในภาพรวมของจังหวัดพังงาในเรื่องการท่องเที่ยวนั้นนะครับ
ทัพเรือภาคที่สาม จังหวัดพังงาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพังงาท่านปลัดจังหวัด พังงา ท่านนายอำเภอเมืองพังงาท่านนายอำเภอกระโปงท่านนายอำเภอทับปุดท่านนายอำเภอคุระบุรีท่านหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดพังงาทุกท่านท่านหัวหน้าราชการให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีอนุรักษ์ เต่าทะเลจังหวัดพังงาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้งานประเพณีอนุรักษ์เต่าพังงาเต่าทะเลจังหวัดพังงาได้เริ่มจัดงานมาตั้งแต่ปีพ.ศ.
ราชการ ของอบจพังงาทุกท่าน ท่านนายอำเภอท้ายเหมือง นายอำเภอกระปงนายอำเภอเมือง พังงานายอำเภอคุระบุรีนายอำเภอทับปุดแล้วก็ผู้แทนนายอำเภอที่เหลือนะครับ ท่าน กำนันผู้ใหญ่บ้าน ท้องที่ผู้นำท้องถิ่น ท่านหัวหน้าส่วนราชการจากจังหวัดและในอำเภอท้ายเหมืองที่เคารพรักทุกท่าน ตลอดจนท่านผู้มีเกียรติพี่น้องประชาชนชาวท้ายเหมืองที่รักทุกคนนะครับเปิดงานประเพณีอนุรักษ์เต่าทะเล จังหวัดพังงาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ ในปัจจุบันเป็นที่ทราบดีนะครับว่ากระแสประชาคมโลกนั้นได้ให้ความสำคัญ ในเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องช่วยกันปลุกจิตสำนึกและมีส่วนร่วมในการช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรสาม นับเป็นเวลาหลายสิบปีมากนะครับต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันรวมทั้งทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มาโดยตลอดนับเป็นสิ่งที่
Five,
สี่
four,
สาม
three, two,
สองเชิญครับ
one.
ยอดนี่คือพิธีเปิดงาน
And right now, Anothai Turtle Conservative
ประเพณีอนุรักษ์เต่าทะเลจังหวัดพังงานะครับประจำปี
Festival twenty
หัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนนะครับ
เจ้าหน้าที่นะคะเชิญ เคลื่อนย้ายกลองนะคะ